ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกับที่ถู Pai Gub James นะครับ วันนี้ ผมจะมาทำคลิป สอนการเปิดบัญชีนะครับผม บัญชีธนาคารออนไลน์ ก็ห่างหายกับการทำคลิปไปนานเนาะก็ วันนี้ก็กลับมาทำแล้วนะ วันนี้ผมจะมาสอนเปิดบัญชีออนไลน์นะครับผมเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์ วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างของ KBank นะครับผมหรือ ธนาคาร อะไรวะ ธนาคารกสิกรนะครับผมK Plus เนี่ย ก็เป็นแอปพลิเคชัน Mobile Banking นะครับในการโอนฝากเงิน ใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปิดบัญชีออนไลน์โดยไม่ต้องแบบไปที่ธนาคารนะครับผม ก่อนอื่นไปที่ App Store หรือ Play Store นะครับผม แล้วก็พิมพ์ไปว่า K Plus นะครับ โอเค แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย โอเคนะครับ พอเราดาวน์โหลดแอปเสร็จนะครับ เราสามารถกดเปิดได้เลยครับ นี่นะครับ พอเข้ามาในหน้านี้นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนจาก การใช้ Wi-Fi เป็น เน็ตส่วนตัวนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะลองออกเข้าใหม่ พอมาอยู่หน้านี้นะครับ เราก็ สมัคร K Plus ครับ อันนี้ให้เราใส่ เลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดครับ พอเราใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดต่อไปได้เลย โอเคนะครับผม ก็ เราจะมากดที่สำหรับลูกค้าใหม่นะครับสำหรับคนที่แบบ จะมาเปิดแบบออนไลน์นะครับ ให้กดเปิดบัญชีเงินฝาก K e-saving นะครับ แล้วก็กดเปิดบัญชีได้เลยครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการสมัครบัตรเครดิตนะครับ ถ้า ใครยังไม่สนใจเรื่องบัตรเครดิตเราสามารถกดเปิดบัญชีอย่างเดียวได้เลย และเขาจะให้เรากรอกใบสมัครนะครับ แล้วกดต่อไปเลย เราก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวของเรา ได้เลยครับ โอเคนะครับ พอเรา ใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดต่อไปได้เลยครับ แล้วก็ให้เราใส่ หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เลขหลังบัตรประชาชน แล้วก็ให้เรากด ใส่วันออกบัตรประชาชนนะครับ เลื่อนลงมามันจะให้เห็นมันจะขึ้นให้ใส่วันออกบัตรประชาชนนะครับ ให้เราใส่ ตามหน้าบัตรประชาชนของเรานะครับ มีข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดต่อไปได้เลยครับ อันนี้ให้ใส่ข้อมูลนะครับ เป็นรหัสไปรษณีย์ ตามบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็วันเกิดสถานภาพครับ แล้วก็เราก็กดต่อไปได้เลยนะครับ วิธียืนยันตัวตนนะครับ มีอยู่ 2 วิธีครับ ก็คือยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน การใช้อันนี้นะครับ เราจะ ไปที่ จุดตู้ ATM ของกสิกรไทยก็ได้นะครับ แล้วก็ หรือไม่จะเป็น Big C แล้วก็ Family Mart นะครับ ส่วน อีกอันนึงนะครับที่ผมจะทำก็คือยืนยันตัวตนในรูปแบบดิจิตอลนะครับ เรากดไปได้เลยครับ กดยืนยันครับ แล้วเราก็ ใส่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดต่อไปได้เลยครับ ให้เราใส่การศึกษาและอาชีพนะครับ แล้วก็พอกดต่อไปนะครับ แล้วเราให้ ใส่วัตถุประสงค์ของการเปิดบัญชีนะครับ แล้วก็ให้เราใส่ สาขาของบัญชีนะครับ ให้เราเลือกจังหวัดนะครับ จังหวัดของเรา ส่วนรหัสผู้แนะนำนะครับ ถ้ามีก็ใส่นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วเขาก็จะ สรุปข้อมูลนะครับ ของเรามาจึ๊บๆๆแล้วเราก็เช็ค นะครับ พอ เราเช็คข้อมูลแล้วให้เรากดยืนยันครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนยืนยันตัวตนนะครับ เรากดดำเนินการต่อได้เลยครับ เลื่อนมาให้สุดนะครับ แล้วเราก็ยอมรับครับ แล้วก็ เลือกธนาคารที่ เราได้ลง NDID ไว้นะครับ อาจจะเป็น ได้ทุกธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทย กรุงศรี KKP หรือ อะไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้กรุงศรีแล้วกันครับ พอ ไอ้นี่นะครับ มันจะเด้งขึ้นด้านบนนะครับ ให้เรา ยืนยันตัวตนผ่านแอป ธนาคารนะครับ ของ Mobile Banking ไม่ว่าจะเป็น ไมโมกรุงศรีกรุงไทยอะไรเงี้ย ใช้ได้หมดเลยครับ ของผมเป็นกรุงศรีเนาะ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ พอเราคลิกเข้าไปในลิงก์นั้นนะครับ ที่มันแจ้งเตือนมาเมื่อกี้นะครับ ให้เรายืนยันตัวตน NDID นะครับ ในแอปพลิเคชันธนาคารที่เราเลือกไว้นะครับผมไม่สามารถอัด หน้าจอวิดีโอของทางธนาคารกรุงศรีได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ธนาคารเขามีระบบป้องกันนะเนาะ ส่วนพอเรายืนยัน ใบหน้าในธนาคารที่เราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา ตรวจสอบผลการยืนยันตัวตนครับ กดได้เลยครับ แล้วก็กด ยอมรับและยินยอมนะครับ อันนี้เขาจะให้ สแกนใบหน้านะครับ ผมขอ ปกปิดนิดนึงนะครับ พอเรายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ ยืนยันใบหน้าเสร็จนะครับ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านไปตามที่รหัสผ่านที่เราต้องการที่จะ ใช้ในการเข้าแอปพลิเคชันนี้นะครับ แล้วเราก็ กดยืนยันครับ ยอมรับ ยอมรับเลยครับ อันนี้ก็ธนาคารได้รับคำขอเรียบร้อยแล้วนะครับ บัญชีของคุณจะพร้อมใช้งานภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ เรากดดำเนินการต่อครับ พอ อันนี้คือทำการเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ธนาคารกำลังดำเนินการให้อยู่นะครับ ให้เรารอภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ กดปิดแอปพลิเคชันได้เลยครับ และพอเราเข้าใหม่นะครับ ให้เรา ใส่ชื่อผู้ใช้ครับ ตั้งค่าชื่อผู้ใช้ได้เลย ผมก็ใช้นี้แล้วกัน อันนี้นะครับ เขาจะให้ใส่ข้อมูลอีเมลนะครับ ถ้ามีให้ใส่นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้เลยครับ ให้เรากดข้ามขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับ ผมค่อยไปทำทีหลังแล้วกัน แล้วเราก็กดต่อไปได้เลยครับ ตอนนี้นะครับ บัญชีของเราก็เปิดบัญชีได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเริ่มใช้งานได้เลยครับ ตอนนี้เราก็ สามารถใช้การบัญชีได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะ ก็ สามารถไปดูเลขบัญชีได้แล้วก็ทำธุรกรรมต่างๆได้แล้วตอนนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ